สวัสดีครับ T-Sport Channel ขอนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกวันนี้เป็นเกมนัดปิดฤดูกาลที่ช้างอารีนาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับโปลิศ เทโร เอฟซี
และนี่ก็เป็นตารางคะแนนณขณะนี้นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเป็นรองจ่าฝูงนะครับยี่สิบเก้านัดมีหกสิบแต้มนะครับส่วนทีมเยือนนะครับโปลิศเทโรนะครับอันดับที่สิบเอ็ด ยี่สิบเก้านัดมีสามสิบหกแต้มนะครับ
บรรยากาศถือว่าคึกคักทีเดียวครับ ลาประสินคุณไพโรจน์บุญกำเนิดเป่านวิดเริ่มเกมการแข่งขันนะครับโดยเป็นเจ้าถิ่นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มเกมก่อนครับอยู่ในชุดเก่งสีกรมท่าจะบุกจากซ้ายไปขวาในขณะที่โปลิศเทโรเนี่ยอยู่ในชุดเสื้อแดงสลับดำกางเกงขาวนะครับบอลทางขวาของนฤบดินทร์ย้อนกลับมาแบรนดอนโอนิลเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วบอลหลุดไปทางซ้ายครับแล้วแตะเข้ามาลูกนี้แต่ว่าน่าจะมีธงล้ำหน้าไปแล้วครับจังหวะของไมคอนมาเกวส
นี่ผู้ตัดสินไพโรจน์นี่ก็ทำสัญญาณเลยครับแล้วก็สู่มาที่ผู้ช่วยผู้ตัดสินครับก็ยกธงตีธงไปก่อนเลยครับ
เอาครับบอลของศศลักษณ์จะเล่นกับไมคอนแล้วพลิกมาศศลักษณ์ไหประโคน เหลือบทางซ้ายมีไมคอนแต่ว่าเลือกตัวกลางครับสุภชัยใจเด็ดยิงด้วยขวาลูกนี้ข้ามคานครับโอกาสแรกของเจ้าตัวในเกมนี้ครับ
ดูว่ารับบอลมาจากทางศศลักษณ์นะครับแล้วก็กดด้วยขวาจังหวะนี้โอ้โหกดไม่ลงเลยครับบอลข้ามคานออกไปครับนี่พยายามจะกดแล้วก็ยิงให้เสียบสามเหลี่ยมนะครับแต่บอลนี่มันไม่ตรงกรอบเลยครับลูกยิงของสุภชัย
นฤบดินทร์ หยอดเข้าตรงกลางแล้วบอลตกอองทูไหลต่อมาแล้วบรันดอนโอนิวไหลมาอองทูจะจิ้มแต่ว่าผู้เล่นของเทโรช่วยกันสกัดแล้วสุภชัยใจเด็ดยิงคือโดนเหลี่ยมไม่ดีครับแล้วล้มคว่ำไป
ดูอีกทีครับจังหวะลูกโยนมานะครับแล้วอ่องทูจับบอลได้ในกรอบเขตโทษจ่ายต่อมาให้กับแบรนดอนโอนิลแล้วแบรนดอนโอนิลดึงจังหวะก่อนจะจ่ายมาให้อองทูยิงไปติดบล็อกและจะซ้ำโดยคนนี้แหละครับสุภชัยใจเด็ดแต่ว่ายิงวืดซะเองครับโอ้โหไม่มีใครมาประกบด้วย
ควันไดฮี กสิดิตจะย้อนให้ควันไดฮีเสียบอลแล้วไมคอนมาเกวสมีอองทูช่องนี้สปีดต้นดีกว่าครับอองทูกดด้วยขวาเสาแรกยังคว้าไว้ได้ครับประสิทธิ์พดุงโชค
ดูอีกทีครับจังหวะแทงบอลทะลุช่องของไมคอนมาเกวสครับแล้วดูความเร็วครับของอองทูนี่สายตานี่แบบหลอกทางประสิทธิ์เลยนะครับแล้วก็หลอกยิงเสาแรกครับ
แบ็คขวาของท่าเรือแล้วดูจังหวะในเกมก่อนดรากันบอสโควิดหันหลังให้ประตู แล้วจะแต่งเข้าซ้ายโดนอภิวัฒน์ง่วนลำหินนะครับไล่มาดรากันมาตรงนี้แล้วกดด้วยขวาบอลฉลับชนสามเหลี่ยมเลยครับจังหวะยิงของอาทิตย์บุตรจินดาแล้วยังไม่รอดยิงอีกทียังเคลียร์ได้ครับโอ้โหนฤบดินทร์ครับ
ดูจังหวะแรกก่อนครับจังหวะยิงด้วยขวาครับโอ้โหบอลนี่ชนคานเต็มๆเลยครับลูกยิงของอาทิตย์บุตรจินดาครับจังหวะเปิดเข้ามาของดาแกนบอสโควิชครับแล้วลองส่องจังหวะนี้ครับไม่มีตัวประกบแล้วก็ขอลองดูหน่อยครับอาทิตย์บอก
อืมดูแล้วไม่น่าจะฉลับพรรษาด้วยนะครับ นั่นแหละครับคือบอล โอ้มันติดไซก้อยครับแล้ววิถีที่ขึ้นไปเนี่ยมันชนคานพอดีครับ บอลขึ้นทางขวาถือว่าได้ลุ้นเลยครับสันติธรย้อนกลับมา กนกพลให้มาอาทิตย์บุตรจินดาไหลมาทางซ้ายแล้วยิงลูกนี้จะเล่นเสาแรกครับ คือยิงลูกนี้เนี่ยเอาทิศทางเท่านั้นครับแต่ว่าหลุดกรอบออกไป ลีซอติดเครื่องเข้ากลางไปดากันบอสโควิดโดนอัดลูกนี้ผู้ตัดสินคุณไพโรจน์โบกมือบอกให้ลุกขึ้นมาเล่นต่อครับโอ้ดากันนี่โวยแหลกเลย
โอ้และแกบ่นเหมือนหมีกินผึ้งเลยครับทางดราแกนบอสโควิช
แล้วเกมเดินไม่หยุดแล้วมาช่องนี้ไมคอนมาเกวสหนึ่งต่อศูนย์ครับโอ้โหการประสานงานของคู่กองหน้าและเป็นคนนี้อีกแล้วครับบุรีรัมย์ออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
สุดยอดครับจังหวะจบสกอร์ของทางไมคอนมาเกวสครับจบได้คมจริงๆครับแล้วก็ต้องชมคนจ่ายด้วยครับจ่ายตัดแผงหลังได้สวยเลยครับการประสานงานนี่ถือว่าสมบูรณ์แบบครับ ดูอีกครั้งครับจังหวะจ่ายตัดแผงหลังนี้ของทางสุประชัยใจเด็ดครับโอ้โหจ่ายตัดแผงหลังแล้วไม่ล้ำหน้าครับแล้วดูจังหวะยิงครับสวนตัวประสิทธิ์เข้าไปครับคมสุดๆเลยครับลูกยิงของทางไมคอนมาเกวสเป็นประตูที่เจ็ดในฤดูกาลนี้ของเจ้าตัวด้วยนะครับ
คือลายแนวรับของเทโรเนี่ยมีชุมพลบัวงามกับไอแซคคอนนี่นะครับ โอ้
แล้วดูจังหวะจบครับจบได้คมจริงๆครับนี่เล็งไปแล้วก็ยิงแบบไม่จับเลยครับ
โอ้โหนัดที่แล้วนี่แกชิปอย่างสวยครับแล้วนัดนี้ครับ คมกริบเลยครับไมคอนมาเกวส บอลอยู่ที่ศศลักษณ์ไหประโคนแล้วเล่นเสาไกลให้กับนฤบดินทร์มงย้อนกลับมา สุภชัยใจเด็ด แล้วให้มาช่องนี้อองทูเปิดเข้าไปแล้วเรียบร้อยครับการประสานงานของสามเกมรุกครับแล้วสุดท้ายองทูเปิดไมคอนมาเกวส tap in เข้าไป สองศูนย์ ไปแล้วครับ
โอ้โหครับสะใจแฟนๆที่เข้ามาชมในเกมนี้เลยนะครับเล่นไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับบุรีรัมย์นี่ออกนำทางโปลิศ เทโรสองประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็เป็นเจ้าเก่าคนเดิมครับไมคอนมาเกวสครับสุภชัยใจเด็ดครับดึงจังหวะแล้วก็จ่ายตัดแผงหลังอีกแล้วนะครับมาด้านขวางกรอบเขตโทษแล้วก็อ่องทูปาดเรียดไปให้กับไมคอนมาเกวสนี่เข้าชาร์จโล่งๆหน้าประตูครับก็ไม่เหลือเลยครับจังหวะนี้
ถือว่าเคลียร์ทุกจังหวะนะครับต่อให้มี วี เอ อาร์ ลูกนี้เช็คก็เป็นประตูอยู่ดีครับ
สามแนวรุกครับจังหวะนี้ก็มีส่วนกับทั้งสามคนเลยครับ เริ่มที่สุภชัยก่อนครับอ่องทูแล้วก็จบโดยไมคอนมาเกวสครับ
ประตูของบุรีรัมย์นี่เราเห็นประตูสวยๆเยอะนะครับในช่วงหลังเนี่ยครับนี่ยังไม่นับเควินอินเกรโซนะครับโอ้วันนี้ก็มีชื่อที่มานั่งสำรองนั่นก็เป็นตัวหลักอยู่แล้วแล้วดูจังหวะนี้พลิกมาไมคอนมาเกวสทางขวาแล้วมาเกวสถึงเส้นหลังย้อนกลับมาอองทูจิ้มหัวเกือบยังติดเซฟของประสิทธิ์ครับโอ้ยังแค่สองศูนย์เท่านั้นครับ
ดูว่าบอลยาวมาจากแดนกลางนี่ถือว่าทำได้แม่นยำเลยครับด้านขวางกรอบเขตโทษไมคอนมาเกวสครับดึงจังหวะแล้วก็ปาดเรียดไปตรงกลางแล้วดูจังหวะจิ้มครับของอ่องทูไปติดทางประสิทธิ์เลยครับ
ไมคอนมาเกวสย้อนกลับมา นฤบดินทร์ เปิดย้อยๆเข้าไปแล้วโคครับสุประชัยสุดท้ายไม่ฉลับใครครับโอ้โหเจ้าตัวจะเหมือนฟ้องว่าน่าจะฉลับผู้เล่นของเทโรครับไอแซคคอนนี่ คือจะถอยดาแกนบอสโควิดเนี่ยลงมาเล่นมิดฟิลด์มากขึ้นนะครับแต่ว่าแบรนดอนโอนิลแย่งได้ไปทางซ้ายสุภชัยใจเด็ดเล่นเสาไกลไมคอนมาเกวสโอ้โหลูกเนี่ยครับ คือไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวนี่จะจับบอลแรกก่อนแล้วค่อยเล่นหรือว่าจะยิงเลยแต่ว่าบอลมันเบาเกินไปครับ
ดูอีกทีสุภชัยเปิดมาเสาสองและดูครับจังหวะเหมือนจะไปจับเล่นก่อนหนึ่งจังหวะนะครับโอ้โหไมคอนมาเกวสครับดูว่าจังหวะความนิ่งของแกนะครับใจเย็นจริงๆครับสุดท้ายจับรอบนี้นี่จับยาวไปหน่อยเลยครับแล้วบอลนี่เข้ามือประสิทธิ์เลยครับ
ครับรอสัญญาณจากผู้ตัดสินคุณไพโรจน์ สัญญาณมา ธีรเทพยิงด้วยขวาลูกนี้โอ้โห ต้องผวาปัดเลยครับศิวรักษ์เทศสูงเนินครับถือว่ายิงได้กดดันทีเดียวครับลูกนี้
ถือว่าเป็น super save นี่ของทางศิวรักษ์นี่ได้เลยครับจังหวะลูกยิงฟรีคิกของธีรเทพครับระยะไกลก็จริงครับแต่บอลนี้มันส่ายปลายครับโอ้โหแล้วนี่ต้องเซฟครับ
บอลของณัฐพล ไหลขนานเส้นมาครับ ชุมพลบัวงามแล้วยิงด้วยขวาลูกนี้เบาเกินไปครับแม่จังหวะตวัดยิงของยศศักดิ์ชวนะที่ลงมาใหม่ ย้อนกลับมาครับ แล้วธีรเทพปั่นลูกนี้แล้วโคก็หลุดกรอบออกไปอีกครับโอ้ประกันหลังชาวเกาหลีใต้ครับคอนแดฮี
แหม่ เติมขึ้นมาแล้วก็ได้โขกจังหวะนี้ดูอีกทีครับจังหวะโยนเข้าไปของรีซอร์ครับเสาแรกครับจังหวะนี้มงกะว่าจะทำประตูที่ที่เสาแรกเลยครับทางฝั่งของควอนแดฮีครับเนี่ยแทรกตัวมาโมงแล้วขึ้นได้สูงกับแนวรับของบุรีรัมย์ครับ
แล้วดูจังหวะของอาทิตย์ไหลย้อนมาธีรเทพจะแต่งเข้าขวาติดแบรนดอนโอนิล บอลยังมาครับแล้วพลิกลูกนี้ณัฐพลกดด้วยขวาติดเซฟของศิวรักษ์ เทโรคงต้องไปว่ากันครึ่งเวลาหลังแล้วครับ และผู้ตัดสินคุณไพโรจน์บุญกำเนิดเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดออกนำโปลิศ เทโร เอฟซี สองประตูต่อศูนย์ กลับมาติดตามเกมในครึ่งเวลาหลังนะครับที่ช้างอารีนาครับครับเป็นลูกเตะมุมครับทางขวาของบุรีรัมย์คนเดิมครับรัตนากรใหม่คามิ เปิดด้วยขวาเข้ามาแล้วโค้งลูกนี้ยังปัดได้ครับโอ้โห จังหวะขึ้นมงของพรรษาเหมวิบูลย์ครับแต่ว่าต้องชมประสิทธิ์พดุงโชคปัดลูกนี้ข้ามคานไป
โอ้โห super save เลยครับดูจังหวะนี้พรรษาได้โขกและบอลจะเสียบใต้คานและพุ่งปัดมือเดียวครับจังหวะของประสิทธิ์พดุงโชคครับ
ย้อนกลับมา กดบอลลงแล้วไหลเข้ากลางจะให้กับอองทูอองทูด้วยซ้ายลูกนี้ยังเซฟได้ครับประสิทธิ์
กดด้วยซ้ายนะครับไม่มีใครมาประกบเลยครับดูว่าบอลมาถึงทางฝั่งของอองทูครับแตะก่อนหนึ่งจังหวะแล้วก็กดด้วยซ้ายครับบอลไม่ออกซ้ายออกขวาเลยครับ แล้วก็ไปติดเซฟของประสิทธิ์เลยครับ
บอลของดราก้อนบอสโควิดครับไหลมาช่องนี้ครับ ยศศักดิ์ชวนะออกมาทางขวาที่อาทิตย์บุตรจินดาแล้วหยอดเข้าไปยศศักดิ์ตวัดยิงลูกนี้ติดบล็อกครับโอ้โหดูครับเจ้าตัวเสียดายเลยครับแต่ว่าต้องชมเกมรับคนนี้ครับชิติพัฒน์แทนกลางครับ
ดูจังหวะตักเข้าไปของอาทิตย์ครับแล้วก็บังบอลได้และดูขาซ้ายนะครับของทางฝั่งชิติพัฒน์นะครับช่วยเซฟไปกับทีมได้ในจังหวะนี้ครับ
แต่ว่ากดบอลลงแล้วชิติพัฒน์แทนกลางเปิดเข้ามายังโขกเทียวมาได้ โอ้เป็นช่วงเวลาของบุรีรัมย์ครับศศลักษณ์แล้วจังหวะนี้องทูปั่นโค้งข้ามคานครับโอ้โหพรรษาไหลมาศศลักษณ์ไหประโคน จากคลองหลบณัฐพลไม่ผ่านแล้วเสียบอลครับเอาครับณัฐพลสุขชัย ณัฐพลแล้วกดด้วยขวาฉลับพรรษาแล้วธีรเทพอีกทีครับโอ้โหแต่ว่ายังตรงตัวของยศพลเพียงดาครับ
ยิงไปแล้วก็พรรษานะครับแล้วก็เข้าทางปืนของรีซอร์แล้วก็พยายามจะแปด้วยขวานะครับแต่ว่าแปนี่ไปตรงตัวของยศพลเลยครับ
ถือว่าส้มมาหล่นมาแล้วครับท่ามกลางเสียงเฮแล้วจ่ายลูกนี้มาเอาแล้วครับไม่ล้ำหน้าจังหวะนี้สุพนัทโอ้โหจะจ่ายด้านขวาครับ โอ้จะมีบรานอนนิวเติมมาแล้วจังหวะของจักรพันธ์แก้วพรหมยกมาสุพนัทเหมือนตาลูกนี้ข้ามคานครับโอ้โห คือหลุดไปอ่ะดวลเดี่ยวกับประสิทธิ์พดุงโชคแล้วครับแต่ว่ายิงข้ามคานไปเฉยเลยครับ
จังหวะอ่านเกมของประสิทธิ์นี่ในเวนวันนี้นี่ก็ถือว่าช่วยทีมได้หลายจังหวะแล้วเหมือนกันนะครับ
บอลของณฤบดินทร์แล้วจิ้มไปทางขวาเอาแล้วครับโล่งๆเปิดจังหวะแรกโอ้ต้องปัดเลยครับประสิทธิ์พดุงโชคเดี๋ยวต้องดูว่าจังหวะนี้ของจักรพันธ์นี่ตั้งใจเปิดหรือยิงครับแต่ว่าประสิทธิ์ปัดออกหลังไปก่อนเลย
โอ้แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเซฟสำคัญอีกแล้วนะครับของทางประสิทธิ์พดุงโชคครับ ดูอีกทีครับบอลของนฤบดินทร์ครับจ่ายออกทางด้านขวานะครับและดูจังหวะของโอ้โหจักรพันธ์จังหวะนี้คือกะตั้งใจยิงเลยครับดูเหนือเหนือครับโอ้โหปัดปลายมือครับ
นาทีสุดท้ายครับที่ช้างอารีนา ซามูเอลโรซาไหลต่อมาสุพนัทเหมือนตาเอาละครับสุพนัท ลากเข้าไปตรงนี้สุพนัทแต่งเข้าขวาแล้วปั่นลูกนี้ก็เบาเกินไปประสิทธิ์ยังปัดได้ แล้วมาตรงนี้สุพนัทเหมือนตาให้กับศศลักษณ์ไหประโคนยิงลูกนี้ ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหเจ้าตัวนี่ขอนอน กุมหน้าสักหน่อยครับ
พยายามจะยิงแบบเน้นๆแล้วนะครับโอ้โหแต่ว่าบอลจังหวะนี้จ่ายตัดแผงหลังสวยงามมากครับสุพนัทจ่ายให้กับศศลักษณ์และดูว่าพยายามจะยิงประตูแรกในฤดูกาลนี้ของเจ้าตัวแบบเน้นๆด้วยซ้ายแต่บอลมันไม่ตรงกรอบเลยครับ
แล้วเป็น action สุดท้ายของเกมไปเลยครับก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันที่ช้างอารีนาครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะโปลิศ เทโร เอฟซีไปสองประตูต่อศูนย์
ZENSE Football.